สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะทางร้านของเรานะคะมีตัวตัดหญ้านะคะ มือสองสภาพสวยนะคะ เป็นเมตร 20นะคะ ตัวนี้ ราคาเปิดอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ หากลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0929422503 นะคะ ตัวนี้ใส่สำหรับรถ 36 45 สามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้ หากลูกค้าสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0929422503 หรือ 0817294501 นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ หรือหากสนใจสามารถตั้งพิกัดมาได้เลยนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ทางร้านมีโปรโมชั่นนะคะ จัดส่งฟรี 100 กิโลเมตร แล้วก็แถมเสื้อทุกออเดอร์นะคะ และลูกค้าหน้าร้านมารับเองก็สามารถมารับได้เลยนะคะ มีส่วนลดให้เป็นพิเศษเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง Facebook Page ภูมินทร์แทรคเตอร์ หรือว่าจะเป็น YouTube นะคะ YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์ อุดรธานีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ